สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ มาพบกับผมนะครับริทแวนทัศน์จากสมาคมผู้ขาย SUPERHERO นะฮะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เป็นวันคนจริงต้องเดย์วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่เราจะรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ เจ้านี่นั่นเอง ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ นี่ครับ Avengers เรียบหรูนะฮะ เจ้านี่คือมือถือ OPPO Reno ห้า นั่นเองที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ นี่เลย แต่อยากจะบอกว่าแค่ถุงนี่ก็ in detail มากแล้วนะ นอกจากมีคำว่า Avengers มีโลโก้ด้วยอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ผมว่าทุกคนที่ซื้อต้องได้ถุงนี้แน่นอน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้านี่กันเลยดีกว่านะครับ ไป จากลายกล่องนะครับตรงนี้นะฮะ ข้างหลังครับแอบมีลายซ่อนอยู่เหมือนกันครับ ก็คือทีม Original Six ของทีม Avengers นั่นเองนะครับ หก คนแรกนะฮะ ถัดมาครับที่ด้านในนะครับเราก็จะเห็นว่ามีลาย symbol ของ Original Six เหมือนกัน แต่เป็นเฉพาะ symbol ของเขานะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นรองที่บอกนะฮะ อันนี้ก็จะมีคู่มืออยู่ด้านใน นี่คู่มือของ OPPO นะครับ โอเค อันนี้เราวางไว้ด้านนู้นก่อน นี่ครับคือตัวเครื่องของเรานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่ได้แกะนะ เราจะค่อยๆ unboxing ไปทีละอย่าง นี่ โอเค ถัดมาครับเป็นที่เคสลายพิเศษนะครับ ที่แถมมากับเครื่องของ OPPO Reno ห้า นั่นเอง ก็คือจะเป็นลายเดียวกับฝากล่องที่อยู่ด้านใต้เมื่อกี้นะครับอันนี้ เสร็จแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะมีแบบที่เสียบพินออกมาให้ด้วยเป็นลายโลโก้ของ Avengers โอเคครับ ถัดไปครับเราจะดูที่ สอง อันนี้พร้อมกันเลยนะครับ ก็คือจะมีหูฟังนะครับที่เป็นโลโก้ของกัปตันอเมริกาและ Iron Man แล้วก็จะเป็นสายหัวชาร์จนะครับของ OPPO ที่บอกว่าเขียนคำว่า Avengers นั่นเองครับ ซึ่งผมว่าดีไซน์ออกมาได้ตรงธีมมาก สีแดงคือสีของทีมอยู่แล้วนะครับ สีของโลโก้ Marvel นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะตรงพลาสติกกันนะครับ อืม สัมผัสดีมาก ไว้ด้านนู้นนะครับ ด้านหลังนี่ก็แบบสุดพิเศษนิดนึง ตรงนี้ เห็นใช่ไหม นี่ แล้วก็จะต้องแกะตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโลโก้ที่ยิงแสงเลเซอร์แบบพิเศษมา
โอเคครับ เรามาดูกันที่ body ของเครื่องนะครับ ตอนนี้ที่เราจะเห็นก็คือด้านข้างเนี่ยมีสีเงินเด่นชัดมากๆ แล้วก็มีตรงปุ่มที่เป็นตัวสีแดงนะครับ ซึ่งสื่อถึงความเป็น Marvel นั่นเอง ด้านหลังของเครื่องนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นมากๆของ OPPO Reno ห้า ตัวนี้นะฮะ ที่มีโลโก้ตัว A ของ Avenger แล้วก็มีตัว X ตัดอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งโลโก้เนี่ยใช้การดีไซน์โดยใช้เลนส์เกลี่ยแสงนะครับทำให้ดูเหมือนโล่เงาเงาแวบๆ สวยๆ อย่างนี้เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ดีไซน์โดยรวมเนี่ยอย่างที่บอกก็คือจะดึงมาจากชุดทีมของ Avengers Endgame ที่เราเห็นในหนังภาพยนตร์นั่นเองนะครับ
ครับ ถัดไปเราจะมาดูที่ ยู ไอ ของเครื่องนะครับ ก็นี่เลย เปิดเครื่องเป็นฟีเจอร์พิเศษ เขาบอกว่าจะมีแอนิเมชันพิเศษของเครื่องนี้รุ่นนี้ด้วยนะ มาดูกัน นี่ เป็นโลโก้ Avenger แล้วก็มีคำว่า Marvel อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่ง ยู ไอ ตัวนี้เขาถูกดีไซน์มาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะ ของ OPPO Reno ห้า เนี่ย นี่หน้าจอแรกนะครับ สกรีนแรกจะเป็นแบบนี้นะฮะ ที่เราจะเห็นนะครับ จะเป็นธีมและลายพิเศษของไอคอนนั่นเอง อย่างเช่นอันนี้จะเป็นเตาอาร์คของ Iron Man นะครับ และจะมีลาย gem ของ Vision มีลายโทรออกของ Nick Fury ด้วย ซึ่ง Nick Fury จริงชอบโทรป่วนชาวบ้านนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีลายสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็จะเป็นลายของ Thor ที่เป็นเทพเจ้าสายฟ้านะครับ ซึ่งมัน relate กันเยอะมาก แล้วก็มีนี่แอบซ่อนอยู่ เอฟ เอ็ม ของ Radio ของ Ant-Man นะครับ เป็นหน้ากาก Ant-Man นั่นเอง นี่ แล้วก็มีอันนี้ Time นะครับ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเวลาก็จะเป็น Eye of Agamotto นะครับ ที่เป็น gem ของหมอแปลก หรือว่า Time Stone นั่นเอง โอเค ไอคอนเนี่ยมันมีเยอะมาก ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปลองซื้อมาใช้ฮะ แต่ผมรับรองว่าพวกคุณจะติดใจแน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆ Avenger สุดท้ายครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ยู ไอ ของเครื่องที่เป็นเกี่ยวกับการชาร์จเครื่องนั่นเอง ซึ่งถ้าเราชาร์จเครื่องแบบนี้ปุ๊บ เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลย เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยว่า นี่มีชาร์จไฟ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นลายวิ่งแบบนี้เหมือนของ Jarvis นั่นเอง นี่ แต่ถ้าเราออกปุ๊บ ก็มันก็จะหายไป โอเคครับ สำหรับธีมพิเศษของเครื่องนะครับ ที่เป็น lock screen นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ นอกจากลายโลโก้ Avenger ตรงนี้นะครับ โดยการที่เรากดเปิดหน้าจอ lock screen ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็กดตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ปุ๊บ กดเข้าไปเนี่ย เราจะมีธีมให้เลือกอีก หก ตัวทีเดียวนะฮะ ก็คือ Thor Iron Man นะครับ Hawkeye Captain America Hulk แล้วก็ Black Widow ที่หนังกำลังจะเข้าในเร็วๆนี้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเลือกเป็น Black Widow แล้วกันนะครับ นี่ แล้วเปลี่ยนได้อีกนะฮะ นี่เป็น Iron Man สีแดงแรง สาม เท่านะฮะ Tony Stark ของเราประมาณนี้นะครับ
มาพูดถึงกันสเปคของเครื่องเอ่อ OPPO Reno ห้า กันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว AMOLED Full เอช ดี Plus ด้วยนะฮะ แล้วก็หัวชาร์จนี่เป็นแบบชาร์จไวนะครับ ห้าสิบ วัตต์ Flash Charge นะครับ กล้องด้านหลังนะครับ สี่ ตัวเนี่ยมีความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ เมกะพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง สี่สิบสี่ เมกะพิกเซล รุ่นนี้เขาเคลมเลยนะว่าเป็นที่สุดแห่งวิดีโอ Portrait มีฟีเจอร์ Dual Views Video ที่เป็นวิดีโอถ่ายทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกัน อันนี้เดี๋ยวเรามี test ให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับที่เราพูดโดยรวมมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆกับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
โอเคครับ สำหรับกล้อง OPPO Reno ห้า เนี่ย มันจะมีกล้องโหมดพิเศษด้วยที่ถ่ายกล้องหน้าหลังพร้อมกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันคือโหมดอะไร กดเข้าที่กล้องนะครับ นี่มันจะเป็นกล้อง photo ธรรมดาใช่ไหมวิดีโอ portrait night เราเลื่อนไปที่ more ครับ เราเลือกที่ Dual View Video พอเลือกปุ๊บนี่เราก็จะเห็นว่ามันเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมๆกัน นั่นเอง แล้วสามารถกดอัดได้ด้วย นี่ประมาณนี้ อัดจริงแล้วนะฮะ ความคมชัดกล้องด้านหลังจะสูงกว่านะครับ อย่าลืมนะฮะ แต่ว่ากล้องด้านหน้านี่ชัดมากๆ ชัดแบบชัดแบบเทียบเทียบกับกล้องหลังคือขาดไปนิดเดียวเอง แต่ดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการ split กล้องได้ด้วย หรือว่าการเลือก template ของกล้องนะครับ ก็จะมี split อย่างที่เราบอก มี round นะครับ แล้วก็มีแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับกล้องโหมดพิเศษ Dual View Video
สำหรับเจ้าเครื่อง OPPO Reno ห้า Marvel Edition ตัวนี้นะครับ อยากจะบอกว่าเหมาะกับแฟนๆ Marvel ที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่นะครับ หรือว่าบุคคลทั่วไปที่ชื่นชอบ Marvel เนี่ย ก็สามารถหาซื้อมาใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามือถือตัวนี้ส่งแบบส่งออร่าความเป็น Marvel ออกมาเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้นะครับขอขอบพระคุณทาง OPPO มากนะครับ ที่สนับสนุนส่งเครื่องนี้มาให้เรารีวิวก่อนใครนะฮะ แล้วก็ใครอยากได้อย่าลืมนะครับ ไปติดตามกันได้ที่ OPPO Official Store หลายๆสาขานะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่สะดวกเดินที่สาขาเนี่ยซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ใน OPPO Official Store ที่ Shopee นั่นเองนะครับ หรือว่าร้านที่ร่วมรายการนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย